เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเราไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตากันนั้น พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา จับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ฉันมีโรงงานไอติมแท่งอยู่แห่งหนึ่ง ฉันอยากจะให้เธอไปดูแลส่วนนั้นหน่อย ได้ไหมอาเทียน
คงไม่ได้นะคะ
ทำไมไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เพราะว่าอาหมวยมีที่ทำอยู่แล้วค่ะ
โอ้อาเทียนมี อาชีพที่ทำอยู่แล้วเหรอ แล้วอาชีพของอาเทียนนั่นคืออะไร
เป็น ร้านส่วนตัวของอาเชียนเองค่ะ
อย่างนั้นเหรอ แล้วรายได้มันดีไหมล่ะฮะอาเทียน
ก็รายได้ดีพอสมควรนะคะ
แล้วไม่คิดจะอยากจะเปลี่ยนอาชีพบ้างหรือไงนะฮะอาเทียน
คงไม่นะคะ เพราะว่า รักสิ่งที่ตัวเองทำอยู่
โอ้ เมื่อวานนี้ฉันไปเดินตลาดมา ฉันเห็นไอ้ตีใหญ่มันเปิดร้านเหมือนเธอเลย มันแย่งลูกค้าเธอเนี่ย เธอคิดจะทำอะไร
ขอทวนคำถามใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
ฉันเดินไปตลาดมาเมื่อวานนี้ ฉันเห็นไอ้ตีใหญ่มันเปิดร้านเหมือนเธอเลยอาเทียน ฉันคิดว่ามันแย่งลูกค้าเธอแน่ๆ
ถ้าเขามีประสิทธิภาพพอนะคะ คงไม่สามารถแย่งของอาเทียนได้
อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนค่ะ
แล้วไม่คิดที่จะไปบุกร้านมันมั่งหรือไงล่ะเทียน มันแย่งลูกค้าเราเห็นเห็นเลยนะ
ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ถ้าไม่ผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆ อย่างน้อยลูกค้าก็ยังเป็นลูกค้าของอาเทียมเหมือนเดิมนะ
เออ
ลูกค้าก็ยัง
อาเทียนนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะ
เราเป็น นะเราเป็นธุรกิจส่วนตัวของลูกค้าเราก็ต้องมารยาทดีค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนค่ะ
แล้วช่วงนี้ไอ้พวกของตีใหญ่มันยังมารังควานอยู่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ได้มาแล้ว
อย่างนั้นเหรอดีแล้วแหละนะ จะได้ไม่ต้องมีฝ่ายไหนเจ็บตัว ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกฉันได้นะ ฉันจะคุ้มครองเธอเองอาเทียน
ได้ค่ะคุณ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก